รีวิวกันแบบติดรางกันเลยทีเดียวครับทุกคน
ไปมาพอดีเลยนะครับผม
มาแล้วครับ รถไฟจากสถานีน้ำตกมาถึงสถานีถ้ำกระแสพอดีเลยครับผม ทุกคนกว่าจะได้ภาพแบบนี้นะครับผมเราต้องยืนรอประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับถึงจะได้ครับกว่าจะได้ภาพแบบนี้มานะครับ ทุกคน รีวิวกันแบบติดรางกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับสะพาน สายมรณะครับผมหรือ สถานีถ้ำกระแสนะครับผม รีวิวกันแบบสดๆเลยนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับผมสำหรับที่นี่นะครับผมมายืนรอให้รถไฟมาแล้วก็มาถ่ายรูปแบบสวยๆกันเลยนะครับ สำหรับที่นี่นะครับ สถานีถ้ำกระแสนะครับ จังหวัด กาญจนบุรีนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับทุกคน